เปิดทุกประสบการณ์ใหม่อย่างมืออาชีพ เรียนอย่างมืออาชีพ เรียนจริง ทำจริง รู้อย่างมืออาชีพ รู้หลัก รู้ลึก จบไปเป็นมืออาชีพ ในทุกอาชีพที่น้องๆใฝ่ฝัน มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi รับสมัครนักศึกษาใหม่แล้ววันนี้ สมัครและสอบถามออนไลน์ได้ที่ www.pbru.ac.th หรือ Facebook Fanpage มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi งานสื่อสารองค์กร โทรศัพท์ 032-708-607 มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เรียนรู้แบบมืออาชีพ มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi Digital University มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านอาหาร การท่องเที่ยว และวิทยาการสุขภาพ คุณกำลังฟัง รายการ PBRU Talk โดยกลุ่มงานสื่อสารองค์กร มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi รู้ทุกเรื่องในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi PBRU Talk รู้ทุกเรื่องในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi
สวัสดีครับท่านผู้ฟังกลับมาพบกับผมอาจารย์ดร.เมธาวิน สารยานผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ในรายการ PBRU Talk รายการที่จะนำเสนอทุกเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ครับมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ครับท่านผู้ฟังเป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพด้านการศึกษาใกล้บ้านท่านนะครับดังนั้นแล้วเราจะนำเสนอเรื่องราวต่างๆที่เป็นการยกระดับคุณภาพการศึกษาในเรื่องของพันธกิจด้านวิจัยและสร้างสรรค์นวัตกรรมนะครับท่านผู้ฟังในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่นะครับรวมไปถึงเรื่องทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมโดยเฉพาะเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เราจะนำมาเสนอผ่านรายการ PBRU Talk ครับรายการ PBRU Talk นะครับท่านผู้ฟังก็เช่นเคยย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งจัดโดยกลุ่มงานสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยนะครับกลุ่มงานสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะนำเสนอข่าวสารประชาสัมพันธ์สื่อสารไปยังประชาชนนะครับรวมถึงบุคลากรทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยครับท่านผู้ฟังอันนี้คือหน้าที่หลักๆดังนั้นช่องทางการสื่อสารในมหาวิทยาลัยเนี่ยหนึ่งช่องทางก็คือเป็นเรื่องของรายการ PBRU Talk แล้ววันนี้ครับเราก็มี นักประชาสัมพันธ์จากมหาวิทยาลัยเช่นเคยที่มานั่งพูดคุยในรายการ PBRU Talk ของเราก็คือคุณปลาหรือคุณทิติพรการะเกตครับ สวัสดีคุณปลาด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านเลยค่ะวันนี้กำลังลุ้นว่าอาจารย์จะบอกว่านักประชาสัมพันธ์สาวสวยหรือเปล่า
ลืม
<laughs> เอาใหม่ไหมคะ
<laughs> คือปกติต้องมีสคริปต์มาตั้งไงวันนี้ไม่มี
อ๋อวันนี้ไม่มี
ก็เลย
อันนี้คือเป็นการพูดความจริงทุกวันมีสคริปต์จะไม่จริง
เป็นความ ใช่แต่วันนี้วันศุกร์อ่ะพูดใหม่ให้ก็ได้
<laughs> จะอารมณ์ดีนิดนึง
ท่านผู้ฟังวันนี้มีนักประชาสัมพันธ์สาวสวยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ค่ะ <laughs>
Phetburi มานั่งร่วมพูดคุยกันในรายการนะครับ
ค่ะ <laughs> ต้องสวัสดีท่านผู้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ
วันนี้วันศุกร์
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะบอกช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็การติดต่อกับมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ค่ะ
Phetburi ของเราอีกสักครั้งหนึ่งครับคุณปลา
ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อกับมหาวิทยาลัยนะคะทางเว็บไซต์หลักของมหาวิทยาลัยค่ะ www.pbru.ac.th ค่ะหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้นะคะที่เพจมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi งานสื่อสารองค์กรค่ะหรือถ้าหากใจร้อนไปกว่านั้นค่ะอาจารย์คะก็สามารถโทรกันเข้ามาได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 032-708-612 ค่ะ 032-708-612 ในวันและเวลาราชการค่ะ
เนี่ยใช้คำไม่ถูกต้องนะว่าใจร้อนเนี่ยเดี๋ยวถ้าโทรมาท่านผู้ฟังใจเย็นๆนะครับ
<laughs>
<laughs> แล้วก็ตอนนี้คุณปลากลุ่มงานสื่อสารองค์กรเนี่ยรับโทรศัพท์บ่อยมากนะเยอะมากในแต่ละวันท่านผู้ฟังบางครั้งเนี่ยก็ขอความอนุเคราะห์รอนิดนึงนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เรามีสายหรือว่าข้อมูลที่จะต้องให้ข้อมูลกับผู้ฟังที่โทรมาในรายการของเราเนี่ยบางทีนานในแต่ละรายนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับใจเย็นๆอย่าใจร้อนเหมือนที่คุณปลาพูดนะ
อืม <laughs>
ก็โทรมาได้นะครับตามเบอร์ในวันและเวลาราชการหรือว่าสามารถ
ค่ะ
inbox เหมือนที่คุณปลาบอกอะครับทักช่องทาง
ค่ะ
direct message ใช่ไหมในเรื่องของข้อความของเพจ Facebook นะครับเข้ามาแล้วก็ในเพจมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi วรรคงานสื่อสารองค์กรนะครับท่านผู้ฟังถ้าไปทักเพจอื่นที่ขึ้นต้นด้วยมหาวิทยาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่เพจเรานะครับก็อาจจะไม่มีบุคลากรคอยตอบนะท่านผู้ฟังอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญซึ่งทางเราเองก็พยายามที่จะดูแลให้ครอบคลุมนะครับในส่วนของการให้ข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยกับท่านผู้ฟังนะครับในช่วงที่ท่านผู้ฟัง
งานสื่อสารองค์กรค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กำลังติดตามข้อมูลข่าวสารของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับเราก็พยายามที่จะสนับสนุนเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะจริงๆช่องทางของเราเนี่ยมีมากกว่านี้นะครับทั้ง
ค่ะ
YouTube Facebook นะครับ
ค่ะ
Instagram นะ
อืม
TikTok เราก็มีนะครับท่านฟังเดี๋ยวเราจะพัฒนาคอนเทนต์เพื่อนำเสนอเรื่องราวต่างๆให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมาย
ค่ะ
นะแล้วก็ความถูกต้องที่น่าเชื่อถือด้วยนะครับเพราะว่าเราเป็นหน่วยงานราชการนะเป็นสถาบันการศึกษาที่ท่านผู้ฟังทุกท่านไว้วางใจในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของการทำงานดังนั้นเนื้อหาที่ออกไปจากกลุ่มงานสื่อสารองค์กรหรือออกไปจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ
อืม
Phetburi เนี่ยก็ต้องเป็นเนื้อหาที่ถูกต้องด้วยนะครับแล้วก็เป็นที่น่าเชื่อถือนะครับเราก็จะพยายามนำเสนอข้อมูลข่าวสารทุกเรื่องราวเลยที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยเนี่ยไปยังท่านผู้ฟังให้ได้มากที่สุดนะครับเรามีป้ายประชาสัมพันธ์ตามจุดต่างๆด้วยนะคุณปลา
ค่ะ ค่ะป้ายประชาสัมพันธ์เราก็ครอบคลุมทุกพื้นที่นะคะ
ใช่ใช่ดังนั้นก็ติดตามข้อมูลข่าวสารของเราได้ตลอดนะครับท่านผู้ฟังครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัย1สัปดาห์
ค่ะ
เมื่อวันพุธเนี่ยเราได้พูดถึงในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนการฝึกประสบการณ์วิชาชีพใช่ไหมคุณปลา
ค่ะ อา แล้วก็น้องๆชมรมเพชรธัญรักษ์ที่ได้รับรางวัล
ที่ได้รับรางวัลนะแล้วก็เรื่องของการชื่นชมให้ขวัญกำลังใจโดยผู้บริหารระดับสูงของมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ค่ะ
Phetburi ตั้งแต่ท่านนายกสภามหาวิทยาลัยท่านพลอากาศเอกชลิต พุ่มผาสุขนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงท่านอธิการบดีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เสนาะกลิ่นงามนะท่านอธิการเนี่ยใจดีมากนะครับแล้วก็พยายามที่จะให้นโยบายกับท่านรองอธิการท่านผู้ช่วยอธิการท่านผู้บริหารตลอดจนคณาจารย์ทุกท่านว่าให้ดูแลนักศึกษาของเราให้ดีแล้วก็พยายามที่จะผลักดันเขาให้สู่การแข่งขันหรือการได้รับรางวัลนอกจากที่จะทำให้เขานะครับได้
ค่ะ อืม ค่ะ
รู้สึกภูมิใจแล้วเนี่ยเขาก็จะได้รับความรู้ จากสิ่งที่เขาได้ไปเข้าร่วมกิจกรรมนั้นๆด้วยนะครับ
อืม ค่ะซึ่งเราก็สามารถจะเห็นได้ว่าหากท่านว่างเว้นจากภารกิจท่านก็จะเดินทางไปให้กำลังใจนักศึกษาด้วยนะคะ
ใช่ๆๆอันนี้จะนำเรียนท่านผู้ฟังในรายการนะท่านอธิการบดีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เสนาะกลิ่นงามเนี่ยจะไปในทุกๆงานของเด็ก
ค่ะ
ไปประธานงานเปิดงานเล็กงานน้อยถ้าท่านไม่ติดภารกิจอื่นนะ
อืม ค่ะ บางทีก็แฝงตัวไป
ใช่ <laughs> เอ๊ะนี่เรากำลังชื่นชมหรือเรากำลังแอบนินทาคุณปา
<chuckles> กล่าวถึงเป็นการกล่าวถึงค่ะ
แต่จริงๆครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบนะครับท่านอธิการบดีเนี่ยท่านให้ความสำคัญในเรื่องของกิจกรรมเด็กๆมากนะครับโดยเฉพาะกิจกรรมของเด็กที่มุ่งเน้นให้เด็กเนี่ยได้พัฒนาศักยภาพของตนเองนะครับท่าน
ค่ะ
พยายามที่จะจัดตารางงานของตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะไปอยู่ร่วมกับกิจกรรมต่างๆของนักศึกษาตลอดนะครับท่านผู้ฟังหรือแม้กระทั่งการประกวดแข่งขันนะท่านก็จะพยายามไปให้กำลังใจนะครับหรือถ้าในวันแข่งขันแล้วเนี่ยมันติดภารกิจจริงๆก็ก่อนไปท่านก็จะให้
ค่ะ ค่ะ โอวาท
อาจารย์ผู้ฝึกซ้อมหรือคนที่คุมไปเนี่ยครับเข้ามาพบหรือไปพบในสถานที่แข่งขันแล้วก็ให้โอวาทนะครับให้กำลังใจแก่เด็กๆอันนี้เป็นจุดแข็งจุดสำคัญจุดหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ค่ะ อืม
Phetburi ครับที่ท่านผู้บริหารระดับสูงเลยอย่างท่านอธิการบดีเนี่ยได้ให้ความสนใจและก็ใส่ใจเป็นกำลังใจให้กับนักศึกษาบุคลากรทุกระดับนะครับท่านผู้ฟังอันนี้ก็อยากจะนำเรียนตรงนี้ให้รับทราบกันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ค่ะ ค่ะ
Phetburi ด้วยนะครับเวลาที่เราออกไปปฏิบัติงานนอกพื้นที่ท่านผู้ฟังก็จะเห็นว่าคณาจารย์ของเราก็เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพมีความเชี่ยวชาญในศาสตร์นะครับแล้วก็อัธยาศัยอะไรเงี้ยครับก็จำเป็นที่จะต้องเข้าได้กับทุกคนนะครับรวมถึงเวลาเรานำนักศึกษาไปลงพื้นที่เพื่อพัฒนาหรือบริการวิชาการนะครับนักศึกษาของเราก็สามารถที่จะลงพื้นที่ชุมชนได้มีทักษะในการสื่อสารนะครับเก็บรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ต่างๆได้อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับคุณปลาแล้วก็ในเรื่องของการส่งเสริมสร้างเสริม
ค่ะ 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 ค่ะ
soft skill ครั้งก่อนเนี่ยเราเคยพูดกันในเรื่องของ
<chuckles> อา
soft skill hard skill ใช่ไหม
Soft skill Up skill ค่ะ
ท่านผู้ฟังอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เรานำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ในวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับท่านผู้ฟังครับวันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้วันเสาร์ก็อยากจะทวนท่านผู้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
<laughs> ว่าท่านใดที่เป็นวันหยุดในวันพรุ่งนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็ท่านใดที่วางแผนที่จะไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับในวันเสาร์สุดสัปดาห์พรุ่งนี้นะครับก็ขอให้มีความสุขแต่ว่าบางท่านบอกว่าเป็นวันหยุดเหมือนกันครับ
ค่ะ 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 แต่
แต่ว่ามีภารกิจแน่นหนามากที่บ้าน
ค่ะ ทำงานบ้าน <chuckles>
นะทำงานบ้านเคลียร์บ้านทำความสะอาด
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่ท่านใดที่ต้องทำงานในวันเสาร์ก็
ค่ะ เราสองคนก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ <chuckles>
ขอเป็นกำลังใจให้อยู่ห่างๆ <laughs> อย่างห่วงๆท่านผู้ฟังนะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะเราก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับท่านผู้ฟังในรอบสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับวันนี้
ค่ะ
เป็นวันศุกร์นะ
ที่24แล้วค่ะอาจารย์คะ
ที่ 24แล้วก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์
24แล้วอะไรคะ25 26 27 28ค่ะอาจารย์คะ
28คือวันสิ้นเดือน
<chuckles> คือวันที่ เรารอคอย
รอคอยเรื่อง
เงินสิคะอาจารย์คะ <laughs> เจ้าหนี้รออยู่เยอะเลยค่ะ
<laughs> คุณปลา ก็นะครับเรามาพูดคุยเรื่องที่เกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยกันนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังช่วงนี้เราจัดกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะที่เป็นอบรมหลักสูตรระยะสั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
นะของหน่วยงานต่างๆของมหาวิทยาลัยนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ฟังมีอบรมเรื่องการจัดดอกไม้ใช่ไหมของคณะวิทยาศาสตร์โอ้ท่านผู้ฟังมีผู้เข้าร่วม
ค่ะ ค่ะ
5-60 ท่านนะ
แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่บุคลากรภายในมหาวิทยาลัยนะคะ
ใช่
ยังได้รับความสนใจจากท่านที่ทราบข่าวเข้าร่วมด้วยนะคะ
เป็นท่านผู้ฟังจากรายการของเราก็มีนะครับไปเข้าร่วมอบรมจัดดอกไม้นะที่คณะวิทยาศาสตร์นะครับท่านผู้ฟังอันนี้ก็เป็นกิจกรรมเป็นหลักสูตรระยะสั้นนะครับ 6 ชั่วโมงของมหาวิทยาลัยที่พยายามที่จะจัดให้ทั้งบุคลากรภายในและภายนอกได้เข้าร่วมกันนะครับยังมีอีกนะท่านผู้ฟังนะเช่นหลักสูตรอะไรนะครับคุณปลาที่จะจัดขึ้นเนี่ยประชาสัมพันธ์ไปเลยในตัว
ค่ะ ค่ะ อืม ก็หลักสูตรที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นของคณะครุศาสตร์ค่ะเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนพละศึกษาในศตวรรษที่
ครับ
21 ระดับประถมศึกษานั่นเองค่ะซึ่งก็ได้เชิญคุณครูผู้สอนในวิชาพละศึกษาระดับประถมศึกษาเข้าร่วมการอบรมค่ะอาจารย์คะ
ครับอันนั้นจัดพรุ่งนี้ใช่ไหมวันเสาร์ท่านผู้ฟัง
ใช่แล้วใช่ค่ะใช่
ทั้งที่อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยและอยู่ไกลมหาวิทยาลัยนะครับถ้าสนใจโดยเฉพาะคุณครูใช่ไหมครับเราจะอบรมเรื่องอะไรนะคุณปลาย้ำอีกทีนึงสิ
ค่ะ อา ค่ะ อบรมในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนพละศึกษาในศตวรรษที่ 21 สำหรับครูผู้สอนวิชาพละศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาค่ะ ซึ่งหากท่านผู้ฟังท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปสมัครได้โดยการเข้าไปที่หน้าเพจงานสื่อสารองค์กรค่ะอาจารย์คะ
ครับ
เราจะมี QR code ให้อาจารย์สแกนแล้วก็ลงทะเบียนเข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ค่ะ
ติดต่อสอบถามได้ที่เราก็ได้นะครับท่านผู้ฟัง
ได้ค่ะ 032-708-612 ค่ะ
แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าเพิ่งได้ยินเราหรือเพิ่งได้ข้อมูลเมื่อตอนเย็นนี้เองตอนเย็นวันศุกร์มาเลยท่านผู้ฟังวันเสาร์เดินทางมาที่มหาวิทยาลัย
ทันไหมคะ ทัน <chuckles> ค่ะ อันนี้อบรมฟรีด้วยนะคะ
อบรมฟรีพร้อมเกียรติบัตรตอนจบหลักสูตร
ใช่อบรมครบก็ได้รับเกียรติบัตรด้วยนะคะโดยเราจะเริ่มอบรมกันตั้งแต่เวลา
ครับ
8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะณโรงยิมเนเซียม 1 มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ค่ะ
นอกจากนั้นท่านผู้ฟังในวันเสาร์ที่ 25 เนี่ยนะก็ยังมีอีกหลักสูตรหนึ่งจัดโดยสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ
ค่ะ
Upskill และ Reskill เรื่องอะไรครับเรื่องเทคนิคการถ่ายภาพเพื่อการสื่อสารและการประชาสัมพันธ์นะครับท่านผู้ฟัง
ค่ะ อืม
ใน วันที่ 25 และ 26 กุมภาก็คือวันเสาร์อาทิตย์นี้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
คุณปลา
ใช่แล้วค่ะ
ท่านผู้ฟังครับยังมีเวลานะฮะ
มาได้นะคะ
สมัครกัน
<chuckles>
นะครับผ่านเพจ Facebook มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi งานสื่อสารองค์กรก็จะมีลิงก์นะ
อา ค่ะ ก็สแกนเข้ามาเหมือนกันได้ค่ะ
ใช่ใช่อันนี้อบรมเรื่องของเทคนิคการถ่ายภาพ
ฟรีเหมือนกัน ค่ะ
เพื่อการสื่อสารและการประชาสัมพันธ์
ค่ะ
หัวข้อที่จะใช้อบรม 2 วันเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังก็คือวันที่
อืม
25 26 เนี่ยเช่นเรื่องของเทคนิคการถ่ายภาพการจัดองค์ประกอบภาพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประเภทหรือส่วนประกอบของกล้องถ่ายภาพนะนอกจากนี้ก็ยังมีเวิร์กช็อปฝึกปฏิบัติถ่ายภาพด้วย
อืม รวมไปถึงการตกแต่งภาพด้วยโปรแกรมต่างๆนะคะ
ครับผมอันนี้บุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เนี่ยก็เป็นวิทยากรในการที่จะนำเสนอแล้วก็เป็นผู้ที่จะคอยดูแลเรื่องของการเวิร์กช็อปด้วยนะครับท่านผู้ฟัง
อืม ค่ะซึ่งค่ะกิจกรรมนี้ก็อบรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดิมค่ะ
อบรมครบจบหลักสูตรได้รับใบประกาศ
ก็ได้รับใบประกาศด้วยนะคะ
ติดต่อเพิ่มเติมได้ที่ 032 708 609 ครับท่านผู้ฟัง
609 นะคะซึ่งก็ รับผิดชอบโดยสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรระยะสั้นนะครับท่านผู้ฟังที่กำลังจะเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ในวันเสาร์อาทิตย์นี้ท่านผู้ฟังท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะครับต่อไปอีกสักหนึ่งหลักสูตรสิครับคุณปลา
อืม ค่ะ หลักสูตรต่อไปก็เป็นหลักสูตรการนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพ 150 ชั่วโมงค่ะ
ครับ
โดยสาขาวิชาการแพทย์แผนไทย คณะพยาบาลศาสตร์และวิทยาการสุขภาพนะคะ
อันนี้เปิดรับสมัครกันยาวๆอยู่ก่อนนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
รับสมัคร
15 พฤษภาคม
15พฤษภาเลย ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการอบรมในส่วนของทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัตินะคะ
ครับ
ซึ่งก็เรียกว่าคุ้มๆกันไปเลยค่ะอาจารย์
ครับก็ลองสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับท่านผู้ฟัง
ค่ะ
089 804 9094 นะครับย้ำเบอร์โทรศัพท์กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
089 804 9094 นะครับท่านผู้ฟังครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะทีนี้ในหลักสูตรนี้เนี่ยเขาอบรมยาวๆนะคุณปลา
ค่ะ ค่ะ อืมใช่แล้วค่ะ
มีอบรมทฤษฎี 10 วันนะครับ
อืม
แล้วก็มีฝึกปฏิบัติไม่น้อยกว่า 10 วันด้วยนะ
ค่ะ
หลังจากที่ผ่านหลักสูตรนี้แล้วเนี่ยอบรมจบครบแล้วเนี่ยนะครับหลักสูตรเนี่ยก็จะมอบเกียรติบัตรให้นะครับแล้วก็หลักสูตรเนี่ยผ่านการรับรองจากสบสกระทรวงสาธารณสุขด้วยโอ้อันนี้มีมาตรฐานสูงนะครับท่านผู้ฟังครับ
อา ค่ะ อันนี้เรียกได้ว่าหากเข้ารับการอบรมครบตามหลักสูตรแล้วก็สามารถเปิดร้านหรือว่าทำอาชีพนี้ได้เลยอะค่ะอาจารย์คะ
ทำงานได้จริงนะ ก็ต้องไปดูกันในรายละเอียดนะครับ
ค่ะ
สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่คณะพยาบาลศาสตร์และวิทยาการสุขภาพสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยนะครับท่านผู้ฟัง
ค่ะ
โครงการอบรมหลักสูตรนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพค่ะ
150ชั่วโมงไอตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวเกณฑ์มาตรฐานของ คนที่จะเขาเรียกนะรับนวดแผนไทยเนาะ
คือต้องผ่านการอบรมในหลักสูตรนี้ก่อนนะคะ
ใช่ใช่ใช่น่าจะเป็นการเก็บชั่วโมงอะครับ
ค่ะ
ดังนั้นครับท่านผู้ฟังท่านใดที่สนใจก็สมัครกันได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่15พฤษภาคมนะครับแล้วก็จะเริ่มเรียนนะเริ่มเรียนในวันที่27พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับท่านผู้ฟัง
ค่ะ พฤษภาคม ในส่วนของภาคทฤษฎีนะคะ
ใช่ใช่ดังนั้นก็สนใจติดต่อสอบถามกันได้นะครับหรือว่าถ้าไม่รู้จะเริ่มต้นที่ไหนก็อย่างที่เราบอกไปเริ่มต้นที่กลุ่มงานสื่อสารองค์กรครับ
อืม สื่อสารองค์กรเหมือนเดิมค่ะ
ทั้งเพจ Facebook นะครับทั้งเบอร์โทรศัพท์นะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้ท่านผู้ฟัง
หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็น 2-3 หลักสูตรที่เป็นหลักสูตรระยะสั้นนอกจากหลักสูตรปริญญาตรีปกติไอ้ตรงนี้ท่านผู้ฟังผมขยายความให้นิดนึงนะคุณปลาท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยเนี่ยกำลังที่จะพัฒนาเรื่องของหลักสูตรระยะสั้นแล้วก็ทำเป็น
อืม
credit bank นะคำว่า
ค่ะ
credit bank ก็คือเรียนสะสมหน่วยกิตนะซึ่งต้องมาดูว่าต่อไปในวันข้างหน้าเนี่ยครับเราจะมีหลักสูตรระยะสั้นเช่นเรียนหลักสูตรนี้นี้นี้จำนวนเท่านี้นะครับแล้วก็สามารถเก็บเอาไว้เพื่อโอนไปเป็นหน่วยกิตของหลักสูตรปกติได้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นึกออกไหมครับ
เรียกได้ว่าได้ประโยชน์สองทางเลยนะคะ
เช่น สมมติ ถูกสมมติว่าเราเปิดหลักสูตรการเป็นนักประชาสัมพันธ์
ค่ะ
อบรม45ชั่วโมงเก่งเลยนอกจากเราได้ใบประกาศแล้วเรายังสามารถที่จะเก็บ45 ชั่วโมงเนี้ยเทียบเป็น1รายวิชา
อืม ค่ะคือไม่ต้องลงเรียนแล้ว
ถูก
อืมค่ะ
อันนี้คือเราเรียกว่า credit bank ซึ่งตัวมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เนี่ยนะครับท่านผู้ฟังกำลังที่จะพัฒนาตัวนี้อยู่ในเร็ววันนี้ก็อาจจะสามารถที่จะลงหลักสูตรระยะสั้นที่สามารถเก็บเป็นหน่วยกิตเป็นเครดิตเอาไว้เทียบโอนในหลักสูตรปริญญาตรีได้
ค่ะ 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 อืมอาจารย์คะเมื่อพูดถึงการเทียบโอนน่ะค่ะมีน้องๆสอบถามเข้ามาทั้งทางโทรศัพท์แล้วก็ inbox ว่าพี่คะหนูจบปวสมาจะสามารถเทียบโอนได้ไหมคะในรายวิชาที่หนูเรียนมาแล้วในระดับปวสค่ะอาจารย์
นะครับ ครับ ต้องมาดู
ค่ะ
คำอธิบายรายวิชาจำนวนหน่วยกิตอะไรอย่างนี้นะแล้วก็
อืม ค่ะ
ถามว่าเทียบได้
อืม
นะครับเทียบได้
บางรายวิชา
ในบางรายวิชานะครับแต่ก็ต้องเอามาดูเพราะว่าอย่างคำว่าดูเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับท่านผู้ฟังอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันเพราะว่าบางรายวิชาของมหาวิทยาลัยเนี่ยครับมีจำนวน3หน่วยกิต
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนที่น้องเรียนมาเนี่ยปวสเนี่ยมี2หน่วยกิตนะครับอันนี้ก็อาจจะยังเทียบไม่ได้ต้องหาอีก1รายวิชาเพื่อให้ครบตามจำนวนหน่วยกิตของมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการจัดการศึกษาการเทียบรายวิชานะครับก็ต้องไปที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยน้องๆได้ดีนะครับแต่ว่าถ้ามีปัญหาหรือประเด็นอย่างที่คุณปาถามมานะครับก็ให้เดินมาหาเราได้นะครับหรือว่าติดต่อสอบถามมาทางผ่านสื่อสารองค์กรและเดี๋ยวเราส่งต่อเรื่องให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทุกเรื่องเลยท่านผู้ฟัง
ปวส อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อาค่ะ ค่ะ
แต่ประเด็นนี้ดีนะก็อยากให้เข้ามา ดูรายละเอียดกันนะครับเพื่อ
อืม แล้วบางคนก็สอบถามถึงว่ามี2ปีหลังไหมคือจะขึ้นปี3เลยอย่างงี้
ของเราไม่ได้มีแล้วนะของเราในมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ค่ะใช่
Phetburi เนี่ยก็จะไม่มี
ค่ะ
หลักสูตรอนุปริญญาตรี2ปีหลังแล้วนะครับก็เป็นหลักสูตร4ปีปกติทีนี้ถ้าสมมติเราเรียนปวสมาเราเรียนปวสมาแล้ว2ปีนะครับก็เข้าสู่หลักสูตร4ปีนั่นแหละแต่เรามาดูรายวิชา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อาจจะจบเร็วกว่าเพื่อนนะคะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้นะครับก็เป็นข้อสังเกตนะครับท่านผู้ฟังลองติดตามข้อมูลข่าวสารสอบถามกันเข้ามาได้นะในเพจของมหาวิทยาลัยก็ได้หรือเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับที่กลุ่มงานสื่อสารองค์กรหรือว่าติดต่อหน่วยงานที่ท่านทราบโดยตรงเลยก็ได้นะครับเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องการศึกษา
อืม
ให้ติดต่อที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอะไรทั้งหมด
อา ติดต่อที่
ติดต่อที่กองพัฒนานักศึกษา
ค่ะ
นะครับ
แต่ถ้าไม่ทราบว่าเรื่องที่ตนเองจะติดต่ออยู่ในส่วนไหนก็สามารถติดต่อได้ที่งานสื่อสารองค์กร
กลุ่มงานสื่อสารองค์กรนะครับติดต่อมาได้เลยเดี๋ยวก็จะรับเรื่องแล้วก็ส่งเรื่องต่อให้นะครับท่านผู้ฟังครับซึ่งตรงนี้ก็อยากจะ
ค่ะ ค่ะ
นำเสนอเพื่อสร้างความเข้าใจนะครับท่านผู้ฟังหลายท่านก็เคยติดต่อมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi แล้วก็สามารถเข้ามาติดต่อทุกหน่วยงานได้เลยเพราะว่าเป็นความคุ้นเคยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างที่บอกอะมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่คู่กับชุมชนท้องถิ่นนะครับแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ใกล้บ้านท่าน
ค่ะ
เดินเข้าเดินออกกันนะครับแล้วก็บุตรหลานของท่านเนี่ยก็เป็นศิษย์ในมหาวิทยาลัยรวมถึงผู้ปกครองหลายท่านก็เป็นศิษย์เก่าของเรานะครับดังนั้นก็มีความคุ้นเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาอย่างยาวนานนะครับรวมถึงตอนที่เวลา
อืมค่ะ ค่ะ
คณาจารย์บุคลากรของมหาวิทยาลัยเนี่ยลงไปพัฒนาท้องถิ่น
ค่ะ
ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยนะครับหรือการบริการวิชาการหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ในลักษณะของเครือข่ายในการทำงานระหว่างมหาวิทยาลัยกับหน่วยงานหรือว่าชุมชนเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับดังนั้นทุกท่านสามารถที่จะเดินเข้ามาในมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ติดต่อสอบถามพูดคุยหรือให้ข้อเสนอแนะก็ได้นะครับท่านผู้ฟัง
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
หลายเรื่องนะที่ท่านผู้ฟังเนี่ยให้เกียรติให้ข้อเสนอแนะเรามาทาง inbox ช่องแชทของเพจงานสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ค่ะ อืม
Phetburi เนี่ย
ค่ะ
ก็ได้รวบรวมนำเสนอในที่ประชุมกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยด้วยเช่นเดียวกันท่านผู้ฟังทุกข้อเสนอแนะทุกความคิดเห็นของท่านผู้ฟังมีความสำคัญต่อการพัฒนาของมหาวิทยาลัยราชภัฏ
อืม ค่ะ ค่ะ
Phetburi ดังนั้นแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้เข้ามาดูนะครับเข้ามาร่วมกันให้ความคิดเห็นเชิงสร้างสรรค์นะท่านผู้ฟังเนาะเราก็จะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันในการทำงานนะครับในวันศุกร์วันนี้เรามีสิ่งหนึ่งที่จะมานำเสนอให้กับท่านผู้ฟังก่อนที่จะหมดเวลาก็คือเรื่องของหนังสือ
อืมต้นราก
ที
Phetburi ใช่ไหมคะ
่เป็นงานวิจัยของบุคลากรนำโดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.กาญจนาบุญส่งนะครับซึ่งท่านเนี่ยเคยได้มานำเสนอหนังสือในรายการ
ค่ะ บุญส่งค่ะ
PBRU Talk ของเราแล้วแหละแต่ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยจัดทำเรียบร้อยแล้วนะครับหนังสือมีชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ หนังสือต้นราก Phetburi ค่ะยุคก่อนประวัติศาสตร์และยุคทวารวดีค่ะ
ครับผม
ซึ่งก็จัดขึ้นโดยศูนย์วิจัยสิ่งของมฤศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ของเรานั่นเองค่ะ
ครับติดตามการแนะนำหนังสือที่เป็นคลิปวิดีโอได้ทางเพจกลุ่มงานสื่อสารองค์กรนะครับท่านผู้ฟังในนั้นเนี่ยเปี่ยมล้นไปด้วยคุณค่าเชิงประวัติศาสตร์ของจังหวัด
ค่ะ
Phetburi นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่คนรุ่นหลังอย่างพวกเราเนี่ยต้องศึกษาและภาคภูมิใจนะครับอันนี้ก็คือฝากไว้ก่อนที่จะหมดเวลาของรายการ
อืม ค่ะ
PBRU Talk วันนี้นะครับติดต่อสอบถามได้ทุกเรื่องราวที่กลุ่มงานสื่อสารองค์กรที่เบอร์032
708612ในวันและเวลาราชการค่ะ
ครับผม สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับท่านผู้ฟังสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณกำลังฟัง รายการ PBRU Talk โดยกลุ่มงานสื่อสารองค์กร มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi รู้ทุกเรื่องในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi PBRU Talk รู้ทุกเรื่องในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เปิดทุกประสบการณ์ใหม่อย่างมืออาชีพ เรียนอย่างมืออาชีพ เรียนจริง ทำจริง รู้อย่างมืออาชีพ รู้หลัก รู้ลึก จบไปเป็นมืออาชีพ ในทุกอาชีพที่น้องๆใฝ่ฝัน มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi รับสมัครนักศึกษาใหม่แล้ววันนี้ สมัครและสอบถามออนไลน์ได้ที่ www.pbru.ac.th หรือ Facebook Fanpage มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi งานสื่อสารองค์กร โทรศัพท์ 032-708-607 มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เรียนรู้แบบมืออาชีพ มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านอาหาร การท่องเที่ยว และวิทยาการสุขภาพ